แย่แล้วเจ้าคุณปู่ครับ เห็นไหม สังเกตกระบอกไฮดรอลิกด้านบนดีๆ บิกกี้มันรั่วนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ กระบอกกระบอกตัวนี้แหละ กระบอกดึงแขนนะครับ เวลามันคลายออกสุดแล้วน้ำมันไฮดรอลิกมันออกอยู่ตรงนั้นน่ะเจ้าคุณปู่ พี่ชายรู้ไหมน่ะ มันรั่วเด่นน่ะ มันย้อยอยู่ตลอดครับ นู่นนู่น เอางั้นเลยนะมันออกตลอดเลยดิ พี่ชายบอกไว้งี้แหละ มันออกครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม รอช่างหรือเปล่า เจ้าคุณปู่มีปัญหาอีกแล้วครับ <laughs> มาดูนะเนี่ยมันหยดมันหยดอยู่ตลอด เวลาเวลามันดึงแขนเวลากระบอกมันไปสุดอ่ะมันฉีดออกเลย เจ้าคุณปู่ เย้ ตักไปเลย เห็นไหม น็อตมันหายเห็นไหม เนี่ยตอนนี้แหละ น็อตมันหายตัวหนึ่งเลยนะน่ะ เจ้าคุณปู่เอ้ยอย่าเพิ่งเป็นอะไรเด้อนี่ เดี๋ยวพาดูครับ นี่อะไรก็บอกตัวนี้อะไรนี่ จืด อ๋อน็อตมันหายตัวหนึ่ง สัมเพาะน้ำมันมันไหลออกแล้วเนาะ เฮ้ย พี่ชาย เย้ เฮ้ยแผ่นชิมมันหลุดแล้วดิ อันนั้นมันหลุดแล้วดิ อันนั้นมันหลุดแล้วดิเว
โอ้ยมันหลุดตั้งแต่นานแล้ว
เวอันนั้นนะ
แหละ
มันตอนที่พี่ชาย ดึงไปสุดมันไหลเลยจืดสี่ดอกเลย
อย่าให้มันไหลไปเถอะ
ให้มันไหลไปเถอะเออเออ เขาไม่ยอมมาซ่อมให้ใช่ไหม
ไม่ใช่มันมันซ่อมมันไม่อยู่ดอกมันต้องเปลี่ยนไอ้นั่นใหม่
เปลี่ยนในเปลี่ยนซีลก็บอกกันนะ
เออเปลี่ยนปากกระบอกอ่ะเพราะปากกระบอกมันหลวมงี้หมดแล้ว
อ๋อปากกระบอกมันไม่ดี
ใช่
แต่เพราะผมก็นึกว่าเอ๊ะมันทำไมน้ำมันมันทำไมออก
<laughs> แต่มันก้มไงมันก้มแรงด้วย
ตก อ๋อ
ก้มลึกเอาดินไงถ้าขุดเสมอเสมอมันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก
อ๋อ นี่ครับก็บอกตัวนี้แหละต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนปากมันใช่ไหม
ได้เปลี่ยนปากกระบอก
มันถึงจะหายอันนี้ก็เหมือนว่าปากมันไม่ดีแล้วใช่ไหม
ก็ขับไป
ก็พอขับได้ แล้วก็สังเกตน้ำมันไฮดรอลิกเอา
<laughs> แค่นั้นแหละ
ต้องเปลี่ยนปากกระบอกใหม่ครับปากที่มีน็อตไข เพราะอันนี้มันหมดอายุเลยได้ไงเนาะมันสึก พี่น้อง
รถแก่แล้วมันก็ต้องรั่วต้องเยิ้มอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ใช่ไหม
ได้
พอแก่แล้วเนาะ
ใช่ รถมัน
รถไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ
เป็นเรื่องปกติ ถ้าเรามัวแต่กังวลมันรั่วตรงนั้นรั่วตรงนี้ก็ไม่ต้องทำงานหรอก
เนาะ
ใช่ บางทีโอ้รั่วตรงนั้นรั่วตรงนี้
มาแล้วเมื่อวานนี้เป็นไร
ไหนเมื่อวานไอ้นั่นเทอร์โบมันน็อตมันหาย
เมื่อวาน ก้านเทอร์โบ
ใช่ น็อตมันหายก็เลย น็อตมันหวานหมดพอดีช่างเขาทำให้แต่ทำงานได้ก่อน
อืม อ๋อน้ำมันมันสีดออกเลยเหรอ
ใช่น้ำมันเครื่องมันพุ่งออกมา
อืม ดินแข็งเหมือนกันเนี่ยเนาะ
แข็งแล้ว แต่ถ้าแคทไม่แข็งเนาะ
โอ้ย จุลุยจุลุยเลยฮะ
<laughs> แต่ถ้าสองร้อยทำไมมันรู้สึกว่ามันแข็งด้วยเหลือเกิน
ไม่มันไม่หนักดินอะไรเด้มันหนักดินที่ติดบุงกี่
อี มันติดอะไรแค่นั้น รำทั้งวันไม่มีจังหวะเพลงหรอก
ล่ะ
ใช่
อันนี้เหลือดินตรงนี้ก็ตรงทางขึ้นใช่ไหม
ใช่อันนั้นก็โยนโยนขึ้นไปตอนนั้นเลย
อ๋อไอ้ที่ทางขึ้นก็โยนขึ้นไปไว้ด้านบน
ใช่
นี่เราก็ขุดออกแค่ยืนตรงรถยืนนี่
แทนที่มันจะถอยมาฝั่งนี้มันก็ไม่ถอยมัน
โอ้ลมเย็นพัดสบาย
อืม
เฮ้ย เราเนื่องจากสอบถามพี่ชายแล้ว เขาบอกว่าปากกระบอกมันไม่ดี นี่เห็นไหมปากกระบอกมันไม่ดีมันเลยไหล สังเกตเอาครับสังเกตดูน้ำมันไฮดรอลิกเอา เทียนตักไปก่อนครับผม แล้วก็สังเกตดูน้ำมันไฮดรอลิกเอาเพราะปากปากไฮดรอลิกอ่ะมันไม่ดีครับ พี่พี่ชายบอกว่าปากเนี่ยปากที่มันยึดกับแป๊บอะมันไม่ดี อันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ